9 ตุลาคมนี้ พร้อมโอนเงินให้กลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ และกลุ่มเด็ก
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับข่าว 3 TV อีกแล้วนะคะก็เหลือเวลาอีกแค่1วันนะคะก็เดี๋ยวเงินของกลุ่มผู้พิการนะคะรวมถึงผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มเด็กนะคะก็จะมีการโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ 9 ตุลาคมนั่นเองนะคะที่สำคัญนะคะวันนี้เราก็จะมีการมาอัปเดตนะคะปฏิทินการจ่ายเงินนะคะสำหรับ3กลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มเด็กกลุ่มผู้พิการและก็กลุ่มผู้สูงอายุนะคะประจำปีงบประมาณ64นะคะว่า เงินจะเข้าวันที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะมารับฟังอัปเดตไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับ กลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มเด็กนะคะเงินอุดหนุนเด็ก กลุ่มผู้สูงอายุนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะแล้วก็กลุ่มผู้พิการเบี้ยความพิการนะคะเขาก็ได้มีการยืนยันนะคะว่าจะพร้อมโอนนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้ง3กลุ่มนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ9ตุลาคมนะคะ ซึ่งก็มีหลายๆท่านนะคะที่สอบถามนะคะว่าจะมีการ จ่ายเงินทั้ง3กลุ่มนี้เมื่อไหร่นะคะเราก็ไปได้ข้อมูลมานะคะ จากเว็บไซต์ www.18p.com นะคะซึ่ง เขาก็มีการ ไปสอบถามนะคะที่พม.กันหลายคนเลยนะคะพม.นะคะหรือว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองนะคะว่า จะจ่ายเงินกันวันไหนนะคะเบี้ยความพิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะซึ่งในระบบข้อความของพม.นะคะก็มีการได้ตอบกลับมานะคะว่ามีการจ่ายเงินเด็กนะคะในวันที่9เดือน10 63ค่ะนะคะซึ่งก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแต่ละกลุ่มนั้นนะคะจะได้เงินกันคนละเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ในปีงบประมาณ64นี้นะคะ ตั้งแต่3เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึง เดือน กันยาของปี 64 นะคะ เงินทั้ง 3 กลุ่มนี้จะเข้าวันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมอัปเดตที่ ปฏิทินงบปี 64 ไปพร้อมๆกันเลย ค่ะสำหรับกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มเด็กค่ะ ก็เด็กที่อายุ 0 ถึง 6 ปีนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนนะคะ เพื่อขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้นะคะ ก็จะได้จำนวนคนละ 600 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะ กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ก็กลุ่มนี้นะคะจะมีการจ่ายเงินนะคะ ตามขั้นบันไดของอายุแต่ละคนนะคะ ก็เริ่มจากอายุ 60 ถึง 69 ปีนะคะ จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คนละ 600 บาทต่อเดือนค่ะ อายุ 70 ถึง 79 ปีนะคะ จะได้รับเงินอยู่ที่ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ถึง 89 ปี อันนี้ก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้สูงอายุท่านใดนะคะ ที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มผู้พิการ ท่านใดที่มีบัตรผู้พิการนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ค่าความพิการนะคะ ก็จะได้ รับเบี้ยความพิการนะคะ อยู่ที่ 800 บาทไปจนถึง 1,000 บาทนั่นเองต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มปรับเบี้ยความพิการนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแรกนั่นเองค่ะ ก็มีการปรับเพิ่มเบี้ยให้ผู้พิการนะคะ เป็นบางคนนะคะ คนละ 1,000 บาทนะคะ ยังไงก็ ไปเช็คบัญชีกันได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็บางท่านนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินสดนะคะ ท่านที่ได้รับเป็นเงินสดนะคะ ที่จ่ายผ่านทางเจ้าหน้าที่รัฐอบต.เขตและเทศบาลนะคะ ก็อาจจะได้รับก่อน วันที่ 9 ตุลาคมนะคะ ส่วนท่านใดที่ รับผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ 9 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านที่ได้รับเงินสดนะคะ ก็ รอฟังประกาศนะคะ จาก ทางผู้ใหญ่บ้านอบต.นะคะ เทศบาลนะคะ ให้ไปรับเงินเนาะ ส่วนท่านไหนที่ รับผ่านการโอนเข้าบัญชีนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็นำสมุดบัญชีนะคะ หรือว่าท่านใดที่ทำบัตร ATM ไว้ด้วยก็นำไปปรับนะคะ สมุดนะคะ ที่ธนาคารในวันพรุ่งนี้นะคะ นายประสงค์ภูณธเนศค่ะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่านะคะ ในปีงบประมาณ 2564 นะคะ ก็คือวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 อันนี้ก็คือเป็นช่วงปีงบประมาณ 64 นะคะ ท่านก็ได้ระบุว่านะคะว่าจะไม่มีปัญหาในการจ่ายเงินล่าช้าเกิดขึ้นอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่า รัฐบาลได้เตรียมงบประมาณในส่วนนี้ไว้ล่วงหน้าหมดแล้วนะคะ ก็เราก็จะติดตามกันดูนะคะว่า ในช่วงปีงบประมาณ นี้นะคะ ปี 64 นี้จะมีการเลื่อนจ่ายเงินไหมนะคะ เพราะว่าเขาก็มีการ confirm มาแล้วว่าจะไม่ล่าช้าเหมือนกับเดือนที่แล้วแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะคะ การจ่ายเงินปี 64 นะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็ได้แก่กลุ่มเด็ก กลุ่มผู้พิการ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ ปี 2563 นะคะ เงินก็จะเข้าในวันที่ 9 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะ อย่างที่ได้บอกไปขั้นต้นนะคะ ส่วนเดือนหน้าค่ะ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ 2563 เงินก็จะเข้าในวันที่ 10 นะคะ เดือนธันวาค่ะ 2563 นะคะ เงินก็จะเข้าในวันที่ 9 นะคะ ส่วนในปี 2564 นะคะ เดือนมกราคมนะคะ เริ่มต้นปี 64 มาเลย อันนี้เงินก็จะเข้าประมาณวันที่ 8 มกราคมนะคะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 64 เงินก็จะเข้าประมาณวันที่ 10 นะคะ เดือนมีนาคม 64 เงินก็จะเข้าในวันที่ 10 เช่นกัน ส่วนเดือนเมษายนนะคะ ปี 64 อันนี้เงินก็จะเข้าประมาณวันที่ 9 นะคะ พฤษภาคม 2564 นะคะ เงินก็เข้าในวันที่ 10 ส่วนมิถุนายน 2564 เงินก็จะเข้าในวันที่ 10 เช่นกัน กรกฎาคม 2564 นะคะ เงินก็จะเข้าในวันที่ 9 นะคะ ส่วนสิงหาคม 64 ก็จะเข้าในวันที่ 10 ส่วนเดือนกันยานะคะ เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 64 ก็เงินจะเข้าในวันที่ 10 นะคะ ซึ่งสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินงบปี 64 นี้นะคะ ถ้าเกิดมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทางเราข่าว3ทีวีก็จะรีบมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นข่าว confirm นะคะ เรื่องการเบิกจ่ายเงินนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ กลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะคะ ที่จะมีการจ่ายเงินนะคะ โอนเงินให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ 9 ตุลาคม ยังไงพ่อแม่พี่น้องทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็นำสมุดบัญชีนะคะ แล้วก็นำบัตร ATM ไปเช็คยอดเงินไปปรับสมุดกันที่ธนาคารในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนใครที่รับเป็นเงินสดผ่านอบต.เขตเทศบาลนะคะ ก็ รอประกาศจากผู้ใหญ่บ้านนะคะอบต.เขตเทศบาลนะคะ เพื่อไปรับเป็นเงินสดกันได้นะคะ ส่วนใครที่ได้เงินแล้วนะคะ จะนำไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะคะ มาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ข่าว 3TV ของเราก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไปก่อนนะคะ หากมีข้อมูลอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะรีบมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบในทันทีเลยนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้ทราบด้วยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ หรือว่ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกด Subscribe ที่ช่องข่าว 3TV ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ทางเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ข่าว 3TV สวัสดีค่ะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ